เฉลยข้อสอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 62 ข้อ 4 ข้อนี้เป็นเรื่องนายหมื่นทำสัญญาให้นายแสนเช่าตึกมีกำหนด 6 ปีแต่ไม่ได้จดทะเบียน ธงคำตอบข้อตกลงตามหนังสือสัญญาเช่าที่ว่าเมื่อครบกำหนดเวลาตามสัญญาเช่าแล้ว ผู้ให้เช่ายินยอมให้เช่าต่อไปอีก 3 ปีตามเงื่อนไขและประเพณีที่ได้ทำกันในวันทำสัญญานี้ ถือว่าเป็นคำมั่นที่จะให้นายหมื่น ถือได้ว่าคำมั่นว่าจะให้เช่าที่นายหมื่นให้ไว้แก่นายแสน ถือเป็นคำมั่นนะ นายหมื่นให้ไว้แก่นายแสน ซึ่งนายแสนจะต้องแสดงความจำนงขอปฏิบัติตามคำมั่นก่อนครบกำหนดอายุสัญญาเช่า สัญญาเช่าตึกแถวระหว่างนายหมื่นและนายแสนมีกำหนดเวลา 6 ปี แต่ไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งจะฟ้องบังคับคดีได้เพียง 3 ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 538 กำหนดเวลาเช่าเกิน 3 ปี จึงไม่มีผลบังคับกันต่อไป คำมั่นของนายหมื่นที่ให้แก่นายแสนไว้ตามสัญญาเช่าจึงสิ้นผลบังคับไปด้วย เมื่อไม่มีคำมั่นของนายหมื่นที่จะให้นายแสนต้องสนองต่อไปอีก ก็ไม่มีสัญญาเช่าเกิดขึ้น นายแสนไม่มีสิทธิ์อยู่ในตึกแถวที่เช่าอีกต่อไป อีกเช่าอีกต่ออีก 3 ปีตามข้อตกลง การที่นายแสนอยู่ในตึกแถวที่เช่าต่อมาหลังครบ 3 ปีแล้วโดยนายหมื่นไม่ทักท้วง ก็จึงต้องถือว่าเป็นการเช่าต่อไปโดยไม่มีกำหนดเวลาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 570 ซึ่งนายหมื่นจะบอกเลิกสัญญาเช่าเสียเมื่อใดก็ได้ แต่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนตามวิธีที่กำหนดไว้ในมาตรา 566 กล่าวคือนายหมื่นจะบอกเลิกการเช่าได้ขณะเมื่อระยะเวลาอันเป็นกำหนดชำระค่าเช่า แต่ต้องบอกกล่าวแก่นายแสนให้รู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อยตามมาตรา 566 หนังสือสัญญาเช่าระหว่างนายหมื่นและนายแสนกำหนดชำระค่าเช่าเป็นรายเดือนนายหมื่นบอกเลิกสัญญาเช่าให้นายแสนย้ายออกจากตึกแถวภายใน 15 วันการบอกเลิกสัญญาของนายหมื่นจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย